อ่านะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ถามว่าทำไมเสียงวันนี้ กับเมื่อวานผมแตกต่างกันเพราะว่าเมื่อวานผมไม่สบายนะครับ ก็เลยเสียงอ่อนๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยเสียงแบบแข็งๆเพราะเริ่มแข็งแรงขึ้น เมื่อวาน พี เอ็ม สองจุดห้าเป็นสีแดงกลิ้งเลยมีใคร มีใครไม่สบายบ้าง ขอเอาใจช่วยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เล่นเกมเดิมนะครับ สติ ไทคูนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นต่อ part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเป็น part หนึ่ง part นี้เป็น part สองนะครับ มา ตอนนี้เราเหลือแค่ นี่นะครับ ซอมบี้ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ยังไม่ตายเลยทุกคน โอ้โห ยังไม่ตายเลย โอ้ สุดยอด ยังไม่ตายอีกเหรอ หรือว่าเราวันนี้เราจะ part นี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ